สวัสดีครับพบกับ Nakashima Mark Channel เพื่อนๆเคยเป็นไหมครับ จากที่เคยทานข้าวด้วยกัน ดูหนังด้วยกัน ไปไหนมาไหนด้วยกัน อยู่ดีๆก็มีเหตุผล108มาทำให้เราต้องห่างกัน อาจต้องไปเรียนต่อไปทำงานต่างถิ่นต่างแดน ใครจะไปทำใจได้ทันที แต่ก็ต้องทำถึงแม้อาจจะทำให้รักบั่นทอนลงได้ ดังนั้นอย่ามัวแต่นั่งเป็นทุกข์เลยนะครับ วันนี้เรามีวิธีที่จะทำให้ความรักของคุณยังหวานไม่จืดจางตามระยะทางแน่นอนใน 5 เคล็ดลับในวันที่เราต้องไกลห่างทำอย่างไรให้รักไม่จืดจางลงนะครับ มาเริ่มกันที่ 1 ติดต่อกันอย่างสม่ำเสมอ แน่นอนว่าการที่เราไกลกันทำให้เราต้องพึ่งพาเทคโนโลยี ยิ่งสมัยนี้ไม่ต้องส่งจดหมายเหมือนก่อนแล้ว มีช่องทางหลากหลายที่ทำให้เราได้สื่อสารกัน ไม่ว่าจะเป็น Line Facebook หรือจะคุยแบบเห็นหน้าก็ยังได้ ที่สำคัญก็คือต้องทำอย่างสม่ำเสมอ และต้องบ่อยกว่าคู่รักปกติ เพราะว่าเราไม่ได้อยู่ใกล้กัน เราจึงต้องพูดคุยกันบ่อยขึ้น และควรทำให้เป็นประจำด้วยนะครับ 2. ตั้งจุดหมายร่วมกัน การที่คู่ของเราไม่ได้เจอกันบ่อยๆเหมือนคู่ของคนอื่น ควรจะตั้งข้อตกลงระหว่างกัน หรือตั้งจุดหมายด้วยกัน เช่น ในระหว่างที่ห่างกัน สัญญาจะไม่มีคนอื่น หรือตั้งเป้าหมายว่าจะเจอกันเดือนละครั้ง หรือ 3 เดือนครั้ง เป็นต้น เพื่อให้เราทั้งสองรู้ว่าการคบกันของพวกเรามีความหมาย และทำให้เราอดทนได้มากขึ้นอีกด้วยนะครับ 3. บอกรักกันให้บ่อยขึ้น เติมความโรแมนติกกันหน่อย นอกจากการถามไถ่ชีวิตประจำวันทั่วไปแล้ว ควรจะบอกรักกันทุกวัน บอกคิดถึงคำพูดที่ออกมาจากหัวใจ มันมักจะมีคุณค่าเสมอ เพราะนั่นคือความรู้สึกจริง ๆ ของคุณที่อยากจะบอกคนรักทำให้ความรักมันหวานชื่นเลยทีเดียวนะครับ 4. อย่าสนิทกับเพื่อนต่างเพศเป็นพิเศษ ในเมื่อคบกันแบบไกลๆ เป็นธรรมดาที่เราจะเหงา อาจจะมีหวั่นไหวได้บ้างกับคนใกล้ตัว เป็นดังคำที่ว่ารักแท้แพ้ใกล้ชิด แต่เมื่อเราสามารถกำหนดได้และหนักแน่นพอ ก็ควรให้ความสนิทสนมแต่แบบพอดีนะครับ เพื่อเป็นการตัดไฟตั้งแต่ต้นลม 5. อดทนและเชื่อใจกันให้มากที่สุด หากมีคนมาพูดมาบอกหรือคอยเป่าหูว่าการอยู่ห่างกันทั้งสิ่งแวดล้อม สังคม ได้เจอผู้คนใหม่ๆ จะทำให้ความรู้สึกของคนรักกันเปลี่ยนไป สิ่งที่เราทำได้ก็คือต้องหนักแน่นและเชื่อใจ ซึ่งพื้นฐานของคนรักกันคือต้องเชื่อใจ ไม่คอยระแวงจับผิดอยู่ตลอด จะทำให้อีกฝ่ายเกิดความรำคาญ ไม่พอใจจนนำไปสู่การทะเลาะในที่สุดนะครับ เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับข้อมูลในวันนี้ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก noonswoonapp.com ฝากกด Like กด Share กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Nakashima Mark Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไป อยากทราบข้อมูลใดๆ คอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ